ใช่หนูผ่านอะไรมาเยอะแต่ว่าหนูจะทำให้ได้จริงๆเพราะว่าหนูรู้สึกเอาจริงๆนะปีที่แล้วรู้สึกผิดจริงๆที่แบบว่าเราเปิดตัวอีกรอบนึงเนาะแล้วมันก็พังอีกอะไรเงี้ยเรา
เบสคำสิงห์บอกเลยครั้งนี้ รักครั้งใหม่ไม่เปิดตัวแล้วเพราะเข็ดกับรักครั้งเก่า หลังจากที่สาวเบสรักวนีคำสิงห์โสดมาเป็นระยะเวลานาน แถมสวยเซ็กซี่มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่ล่าสุดสาวเบสได้ใส่บิกินี่ขณะไปเที่ยวที่พัทยาจังหวัดชลบุรี โดยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ถ่ายเฉยๆ แต่ยังขยันทำงาน มีทั้งซีรีส์และละครต่างรุมสาวเบสไม่หยุด แต่สิ่งหนึ่งที่ทำเอาทุกคนโฟกัสไม่หยุดก็คงจะเป็นความรักครั้งใหม่ของสาวเบส ว่าจะเป็นวาสนาใครที่ได้สาวเบสไปครอบครอง ซึ่งก่อนหน้านี้จะได้เห็นว่าเรื่องราวความรักของสาวเบสทำเอาหลายคนเป็นห่วงอย่างมาก แถมให้กำลังใจกับสาวเบสไปรัวๆเลยทีเดียว แถมตอนนี้ยังถูกจับตามองไม่มีหยุดว่าหลังจากโสดสาวเบสจะมีความรักครั้งใหม่หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เองสาวเบสก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าเบสได้พูดว่าปลายปีที่แล้วจะไม่เปิดตัวแล้ว แม้มีตัวจริงก็จะไม่เปิดตัวแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นการเข็ดกับความรักครั้งเก่า และคนที่เกือบจะเป็นคู่รักครั้งเก่าเช่นเดียวกัน เพราะเปิดตัวแต่ละทีก็ทำเอาทุกคนแห่โฟกัสไม่มีหยุด และขึ้นเรือจิ้นกันไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะ ฉะนั้นตอนนี้สาวเบสเองก็ต้องรอให้มั่นใจก่อน เลยออกมาประกาศกร้าวว่า ถึงจะมีตัวจริงก็ไม่เปิดตัวนั่นเองค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สาวเบส ช่วงนี้ก็ถือว่าโฟกัสเรื่องงานไปก่อน ถึงจะมีคนมาคอยดูแลแต่ก็มั่นใจนะคะว่า ถ้าเจอคนดีๆสาวเบสจะต้องเปิดตัวให้กับแฟนคลับได้เห็นอย่างแน่นอน ขอให้ครั้งนี้หนุ่มคนใหม่ทำให้สาวเบสมั่นใจ และรักสาวเบสจริงไม่เจ้าชู้เป็นพอค่ะ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ